ที่ผมสึก พอพอสวดเขาเข้านอนกันใช่ไหมล่ะพี่ได้ยินเสียงกุ๊กกุ๊กกู กุ๊กกุ๊กกู
ตอนที่ไปบิณฑบาตโดนเขาเอาตีนให้เด็กปะครับ
ไอ้เหี้ยขนลุกเลย ขึ้นนี่ นี่ขนลุกเลยพูดโอ้โหพูดพูดขนลุกเลย ไอ้เหี้ย โอ้โหเฮ้ยอยากไม่อยากเล่าเลย
สวัสดีพี่มาลีหัวโล้น
สวัสดีครับเด็กๆทุกๆคนตอนนี้อยู่กับ Mastermoment ครับ
มาลีจำโฟกได้ไหมตอนนายแลกให้เราโดนเงินสิบถึงหนึ่งใบโฟกวังเวงนักเลงโลหก
ว่าไงมารีโซเยอร์ลองแคน ฮัลโหลมารีโซเยอร์ลองแคน
กูไม่กูไม่เคยอยู่ใต้ตีนครับ กูกูมีแค่กูไอ้หลุยและลูกแคนสวยมากครับ
บวชไม่กี่วันไม่สำคัญกับมึงเย็ดกันกี่ครั้ง
ว่าไงมารีโซเยอร์
บวชวันเดียวได้บุญไหมครับได้ดิครับเราจะบวชจิตใจเราสะอาดไม่สกปรกเหมือนคนบางคน
เออแล้ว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 
เหมือนมาผมไม่สกปรกเหมือนเพื่อนผม
พี่มาลีครับข้างหลังมีคน
แล้วทำไมต้องด่าผมอ่ะ
บวช
ละครหายควายหัน
เพื่อนผมอะ
เออ
บวชนะแต่ไม่เข้าวัดแค่นั้นเอง
มันไม่เคยบวชเลยนะ
เออบวชมาสองสามปีด้วยแต่อยู่หน้าคอม
เอแล้วแต่ไอ้เหี้ยนี่ดูถูกไอ้เหี้ย
ตั้งแต่สึกอาบน้ำแปรงฟันยังกลิ่นเน่าเหม็นทะลุปล้อง
เว้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ลองแคนเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูเตะออกแคนนะไอ้สัตว์พูดอย่างเงี้ย
ใครเป็นรองแคนมึงไอ้หลุยใครเป็นรองแคนมันวะเนาะ
พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูเตะออกแคนนะกูบอกก่อนนะถ้า
ไอ้หลุยใครเป็นรอง
เราไม่เคยใต้ตีนนะครับ
มึงพูดอย่างเงี้ย
เราไม่เคยใต้
เออ
ชอบช่อง
ตีนโซเยอร์ครับ
ใช่
พี่มาลีพอๆกับช่องคลอดเลยครับ
ถ้าพูดอย่างงี้กูกูเตะออกแคนนะกู บอกก่อนพูดพูดกับรองแคนดีๆหน่อย
User joined your channel.
ใครเป็นรองแคน
ไอ้ยพูดกับหัวแคนดีๆหน่อยไอ้รองแคน โทษครับแฮชแท็กไอ้รองแคนโซเยอร์
ใครอยากเป็น
หัวมึงน่าตบจังไอเด็กเหลือเดนรกห้าห้าห้า
ไอ้รองแคนโซเยอร์
ใครเป็นรองแคนมันใครใครอยากเป็นรองแคนมันวะ บวชให้หน้าไฟให้พ่อหรือแม่ผมบวชให้คนดูครับ
พี่มาริ
เอาบุญให้คนดูครับผมผิดเหรอ
โอ้โหอย่างนี้มึงบวชหน้าไฟคนดูคนดูตายเนี่ยตามไปหาด่าคนดูไอ้สัตว์
เจริญพรฮะ
ไม่กูบวชให้คนดูกูที่กูบวชกูบวชเอาเอาบุญกุศลให้คนดูกูผิดเหรอ
โอ้
เออผิดเหรอครับ
โห นี่เองทุกคนดูนะครับว่าใครปากตอนแหลกว่ากันน่ะ ปากตอนแหลไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเตะออกแคนเลย
สวัสดีพี่ชายตา
ขนาดพี่มารีไม่มีผมยังหล่อขนาดพี่มารี
สวัสดีพี่ชายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขนาดพี่มารีไม่มีผมยังหล่อ
ปากตอนแหลเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูเตะออกแคนเลยไอ้เหี้ย
ไอ้หลุยพูดดิมองด้านซ้าย
User joined your channel.
มองด้านซ้ายเหมือนแบมแบมมองด้านขวา
ให้พ่อมึงบวชเอาวันเดียวบวชพอกระเทินนิตาเอ้ย
เหมือนเหมือนจูจิมองด้านหน้า โอ้โห ใครพี่ตานี่เอง
ไอ้เหี้ยหลุยนี่เอง
หล่อจัดผมจะบอกนะครับไอ้คิงอ่ะมันบวชมาสองปีแล้วทุกคนเห็นเพื่อนผมไหมบวชสองปีหัวหัวนี่โกนหัวนี่โล้น
มาลีใส่น้ำหอมกลิ่น
แต่มันเคยแต่
Wake up.
อะไรครับทำไมกลิ่นมันออกเปรี้ยวๆเหมือนคนไม่ได้ทาสารส้มอะครับ
แต่มันเคยบวชให้คนดูไหม ไม่ ผมนี่ยอมใส่ผ้าเหลืองโกนคิ้ว
Hey, wake up.
ทำให้คนดูทุกอย่างคนดูขอให้ผมออกจากวัดผมก็ออก
หัวโล้นแล้วดูเท่โคตรคูลเลย เอฟ ซี เลยครับพี่คิง
เออไอ้นั่นน่ะวัดไอ้นั่นน่ะพระปลอม พระจอมปลอม นี่พระจริงนี่โกนคิ้วใส่ผ้าเหลืองอยู่วัด
ไม่สตรีมเกมแต่เสือกไปหารับจ้างบวชตามงานศพเจริญเนาะตะ
อ้าว เอ้ยเฮ้ยพ่อมึงอ่ะโดนเนี่ยไอ้เฮียพ่อมึงอ่ะแล้วจ้างงานบวชตามงานศพพ่อมึงอ่ะ
ตั้งแต่มาลีไปบวชมาวันเดียวแม่แหม่มแอบล่อกับนิโกไปหลายน้ำอยู่
ลู่ดีเนาะนี่โกพ่อมึงนะ ผมขอเล่าแล้วกัน ทุกคนจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่
ขอแสดงความเสียใจกับแม่แหม่มด้วยนะครับไปเกิดที่ดีๆนะข้องมึงมาเจอได้เด็กกูไปหา
จะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ อ่ะฟังนะอันนี้จะเล่าแบบดีๆสาระเลย แค่นั้นแหละ โอเคมากูเล่าเลย ตอนที่ผมบวชวัดอันนี้อันนี้ไม่ได้โม้นะโม้ขอพนมมือเลยตาย
สวัสดีครับหลวงพี่ต้อยเหลืองเตอะ
ตาย ตาย ถ้าโม้ขอให้ตายเลย นั่นแหละมากูจะเล่าให้ฟัง ทำไมถามดิทำไมว่าผมบวชวันเดียว
ความกล้าที่จะทักอยู่ที่ความน่ารักของอีแหม่มเต้าแครอทคอดำฟันเหลืองเตอะ
อะไรเนี่ยเต้าแครอทอะไรเนี่ยตั้งแต่ภาพนี้แล้วเนี่ยกูขอแจ้งความนะกูเอาจริงด้วยคือภาภาพผมนะครับผม ผมลงผม
ลูกอีแหม่หนีออกจากวัดมาดูเหล้าดูยาแล้วตอแหลว่าคิดถึง เอฟ ซี
โอ้ทำไมผมบวชวันเดียวสึก
เป็นควยไรครับท่าน
แล้วมึงจะเอาอะไรไงอะครับโยม คือผมนอนไม่ได้ครับหนึ่งแล้ววัดเขาไม่ให้เปิดพัดลมนะครับมันไม่วัดมันไม่มีพัดลม
มีเหรียญหลวงพี่ตาฟันเหลืองเตอะไหมครับจะเช่า
โอ้ยกูจะได้เล่าไหมนี่เหลืองเตอร์พ่อมึงเนี่ย ผมจะเล่าต่อเลย มันมันไม่มีพัดลม
ด่าชื่ออีนุชหน่อยครับ
ไม่ด่าครับน้องอีนุชเหี้ยพอก่อน ลีโคตรแม่งหาแต่กูด่าใครกูยิ่งยังไม่ได้สึก
โหนึกว่าคาร์บอนห้าร้อยห้าสิบห้า
คือมันมันไม่มีพัดลมแล้วทีเนี้ยผมนอนไม่ได้แล้วทีเนี้ยผมได้ยินบทสวดอ่ะเขาสวดกันกลางคืนอ่ะผมสวดไม่เป็นใช่ไหมล่ะ คือผมนอนไม่ได้ใช่ไหมล่ะผมก็ได้ยินบทสวด แล้วทีเนี้ยผมก็เลยเดินออกไปดูใครสวดกัน แล้วพระน่ะ
พอโครสดำฟันก็เหลือง
แล้วพระแล้วแล้วพระน่ะเขาสวดกันประมาณเจ็ดองค์ใช่ไหมล่ะองค์แล้วมันมันมีไอ้ไอ้อะไรวะไม้ไม้ไม้ไอ้นั่นน่ะ ไม้ที่แบบมาปิดหน้า เออปิดหน้าสวดกันหมดเลยนะโมตัสสะพระโตอ่ะ
พี่เนนแอร์มาสตรีมเกมช่องลูกป้าแหม่มหรอครับ
เอาจริงๆผมก็เดินออกไปดูเขาบอกว่าเขาก็แบบ ทำอย่างเงี้ยเปิดมาบอกว่า มานั่งให้ให้พี่ไปนั่งแต่พี่ไม่พี่ไม่ไม่ไม่ยอมไปนั่ง
พี่มาลีอยากเป็นแครอทหรอครับเห็นบวชเป็นพระอาสมเพศเชษ
พี่สวดไม่เป็น พี่ก็ พี่ก็เลยแบบเดินเดินออกมาพี่พี่สวดไม่เป็นแล้วมันมีพระองค์หนึ่งอ่ะเดินมาตามเป็นเด็กน้อย เหมือนกันเลยเป็นเณรเหมือนกันนี่แหละเดินมาตาม แล้วพี่ก็สวดไม่เป็นไม่รู้ทำแล้วพี่ไม่รู้จะสวดยังไงเขาก็เดินมาตามว่าเขาพูดเขาพูดอีสานน่ะ เออแล้วพี่ก็ท่องไม่เป็น
พี่หัวพี่สวยจัง
แล้วจุดพลิกรู้ไหมเพราะอะไร ที่ผมสึก พอพอสวดเขาเข้านอนกันใช่ไหมล่ะพี่ได้ยินเสียงกุ๊กกุ๊กกู กุ๊กกุ๊กกู
ตอนพี่ไปบิณฑบาตโดนเขาเอาตีนให้เด็กปะครับ
ไอ้เหี้ยขนลุกเลย ขึ้นนี่ นี่ขนลุกเลยพูดโอ้โหพูดพูดขนลุกเลย ไอ้เหี้ย โอ้โหเฮ้ยอยากไม่อยากเล่าเลย
สวัสดีพี่มาลีหัวโล้น
เอาจริงๆขนาดเล่าแม่งยังกลัวเลยเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้
อยากเป็นลูกแคลนพี่ต้องทำไงครับ
ทำใจครับ จริงๆต่อเลยไหม หรือได้ยินกุ๊กกุ๊กกูสามครั้งอ่ะไอ้เหี้ยผมปิดหน้าต่างอะไรมันจะมีหน้าต่างทางซ้ายทางขวาแต่แต่ว่าผมไม่มีแต่แต่ว่าผมไม่มีพัดลมนะ
ว่าไงไอแก่แซม
แล้วมันก็มีพระอยู่ข้างหลังผมองค์หนึ่งอ่ะพระแบบเป็นที่แบบรูปปั้นอ่ะ พระที่แบบนั่งอย่างเงี้ยแล้วแบบอยู่บนรูปปั้นอ่ะ
โล้นซ่าท้ายกประยุทธ์ดิห้า
ผมแม่งแล้วทีเนี้ยผมแบบตอนจะไปปิดประตูอ่ะผมปิดประตูแรกอ่ะไม่เป็นไรพอปิดประตูที่สองอ่ะผมเห็นแบบมือแบบอย่างเงี้ยห้านิ้วอ่ะ ก้มลงมาอย่างเงี้ยใส่ผมอย่างเงี้ย
พี่พูดไอประชาหน้าหีหน่อย
ก้มมาใส่ผมอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแล้วปากแม่งโคตรยาวอ่ะ อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยคิดว่าเป็นเปรตแต่ว่าเหมือนตัวอะไรไม่รู้ด้วย วันต่อมาปุ๊บผมไม่อยู่แล้ววัดนั้นน่ะ
พี่มาลีครับตอนพี่บวชพี่ได้ไปสวดพระอภิธรรมอีแหม่มไหมครับ
น่ากลัวจริง ไม่ได้สวดครับน้องไปสวดให้พ่อมึงอะพระอภิธรรม จริงแม่งน่ากลัวจริงขนาดผมเล่าผมยังกลัวเองเลย
เอฟ ซี มาลีลูกอีแหม่มแหม่มแหม่ม
เอาจริงครับทุกคนผมไม่ได้โกหกทุกคนเลยโกหกขอให้ผมตายเลย ผมก็เลยออกมาเลยแม่ถามว่าเอ้าตาลูกทำไมไม่ใส่ผ้าเหลืองล่ะ
พี่มาลีจะบวชกี่วันก็เรื่องของเขาครับอย่าไปเสือกครับลูกอีแหม่ม
ทำไม ไม่อยู่วัดอ่ะลูก กูเลยบอกว่า อยู่ไม่ได้ครับแม่อยู่ไม่ได้ครับวัดนี้อยู่ไม่ได้ แม่ก็บอกว่างั้นพาไปหาหลวงพ่อก่อนพาไปหาหลวงพ่อก่อนกูเลยขับรถหนีแม่กูออกมาเลย
พี่มาลีไปบวชหน้าศพให้แม่แหม่มมาหรอ
ไกลบู เอาจริงๆกูเลยมาอยู่เนี่ยกูเลยรักพวกมึงกูเลยออกมาเลยเนี่ย จริงกูต้องอยู่วัดเจ็ดวันเนี่ย
ไม่มีซิกแพคให้เธอขย้ำแต่มีแก้มจ้ำม่ำให้เธอขยี้
โอ้โหคำคมบาดใจมามึงมึงจะแข่งคำคมอะไรกันวะ เฮ้ยแต่ทุกคนเนี่ยก็ตั้งแต่ผมสึกมารู้ไหมเป็นเพราะอะไร
บวชวันเดียวหนึ่ง สอง สามตอตะลืมเพื่อน
เอ้า บวชวันเดียวเพื่อทุกคนเอาทุกคนดูผมบวชวันเดียวปุ๊บผมออกมาจากวัดผมผมด่าพระอาวาสอ่ะเจ้าวาดอ่ะ ไม่ได้เชิงด่าหรอกแค่พูดแบบไม่เพราะเฉยๆว่า ทำไมกูกูไม่สึกอย่างเงี้ยกูจะหนีกลับ นี่ เป็นหนองเลย
ไอแครอทมาลีขยะหม่มบวชเอาบุญหรือบวชเอาบาปไอควาย
เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เจอกูโดนเล่นของใส่แน่นอนเลยเชี่ย
อยากตบหัวพี่มากเลยครับตบให้ดูทีหนึ่งครับ
กล้องไม่ชัดอีกโอ้โห ถ้าสักทีเถอะ เฮ้ย
ทำไมรีบลาออกจากแก๊งแครอทจังเลยครับ
ไม่ได้รีบลาออกครับเพราะว่าผมรักคนดูผมทิ้งคนดูไม่ได้แล้วก็อีกใจหนึ่งผมก็อยู่วัดไม่ได้นะครับกลัวมีปัญหาเขา
แม่แหม่มต้องร้องจากเมื่อเจอผมจับอุ้มแตงตะแคงเย็ด
แม่กูไม่ล่องหรอกเคยโดนมานักกว่านี้ มึงเห็นดอมากไหม
ระหว่างจีวรกับฟันไอตาอันไหนเหลืองเตอะกว่ากัน
ระหว่างจีวรกับฟันกูอันไหนเหลืองกว่ากันมึงตอบดิทุกคน มันดูเนียนมาขนาดนี้แล้วมึงตอบให้มันชื่นใจดิ
บวชวันเดียวเองแม่มึงภูมิใจเหนะทุยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกเนรคุณ
เอา ก็แม่กูก็ภูมิใจดิครับน้องถ้าแม่กูไม่ภูมิใจแม่กูคงไม่ให้กูบวชหรอกมึงเป็นเหี้ยอะไรแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร
พี่มาลีเป็นมะเร็งหรอครับแล้วแหม่มจะอยู่ยังไง
และรูปนี้เหมือนกันเนี่ยรูปนี้เหมือนกันเนี่ยรูปเนี้ยสรรหามาขอแจ้งความด้วยนะครับเอารูปผมไม่แต่งนะและไม่ขอนะแล้วแบบทำบาปด้วยนะ บอกก่อนรูปนี้
อย่าโชว์ฟันเลยครับเหม็นออกจอ
สองรูปนี้นะครับ สองรูปนี้นะผมขอแจ้งความจับนะ ผมไปแน่พรุ่งนี้ลงบันทึกจำวันแน่
หลวงพี่ตอเหลืองเตอะ
เกินไปครับ เว้ยเอารูปนี้มามาลงคอมเมนต์กูแทบล้มไม่ทันไอ้เหี้ย
พี่มาลีรู้จักหม่ามปะครับหม่ามฮีแบมแหม่มอีบานอะครับฮิฮิ
พวกมึงอ่ะชอบเอาไปคอมเมนต์หน้าเฟซกูเด้อแล้วแล้วกูโคตรอายผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงเขามาเม้นมันนู่นมันนี่กูต้องรีบลบแค่กูหัวโล้นกูก็อายพอแรงแล้ว
บวชให้แม่หรอครับเสียใจด้วยนะครับพี่ตาหน้าตายตามแม่เนอะ
อะไรแม่กูยังไม่ตายเดี๋ยวกูโทรให้เลยไหมเอาไหม กูถามแม่กูเลย มา
หลวงลีอยากกินข้าวฟรีบวชเพื่อไปหาฮีแม่ชีแต่เสียดายชีวาจึงกลับมาให้เด็กด่าในสตรีม
เฮีย อะไรครับผมบวชผมผิดเหรอครับ เออผมบวชอบุญ
ขอให้แม่แหม่มไปสู่สุคตินะตาบวชให้แล้วไม่ต้องเป็นห่วงเดียวตาก็ตายแล้ว
เออเจริญเนาะประเทศไทยเจริญจริงๆเนาะพี่น้องเอ้ย เว้ยกูทำอะไรกูก็ผิดกูไปทำอะไรกูก็ผิด
ไอมาลีไอหน้าหีหมาเย็ดแม่มิงอาไอมาลีไอหน้าหีเอ็กฮีไอควายโง่
กูถามพวกมึงสั้นๆเลยมึงเห็นอะไรไหมเนี่ย มึงอยากตายกันไหม เหี้ย
เดี๋ยวนี้เนอะแค่โกนหัวก็ได้บุญ
ลูกกระสุนทองแดงนะครับ อยากตายไหม
พี่โล้นแปรงฟันบ้างนะครับ
เก่งจริง มาดิมึงก็มาดิมึงมาดิ มึงก็มาดิครับมาดิครับ
รักพี่มาลีนะครับ
มาดิไอ้เหี้ยคนอื่นหัวโล้นไม่เห็นด่าไอ้ซัดกูกูหัวโล้นวันเดียวด่าหาพ่อมึงเนี่ย นั่งหัวพ่อมันเนี่ย
พี่แม่งหล่อว่า ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
กูไม่หล่อหรอกแต่สาวตึม หรอกกูมีผมมาเส้นนึงว่ะ กิ๊กกระจายกันน่ะ มึงเลิกมึงเลิกลอกกูได้แล้วนะไอ้เรื่องหัวโล้นเอ้ยคอดำก็ฟันเหลืองส่วนผมเนี่ย กูจะรีบไปซื้อน้ำยาปลุกผมมา แค่นั้นแหละ กูสระแม่งทุกวันน่ะ สามชั่วโมงสระสามชั่วโมงถูให้แม่งขึ้นเร็วๆ เฮีย
ขอเป็นเด็กข้างไข่พี่พี่รับไหมครับพี่แม่งโคตรหล่อเท่
ทุกคนครับ ผมไหว้แหละช่วยผมอย่างหนึ่ง search หาคนทำสองรูปนี้นะครับ หาได้กูมีรางวัลให้คนละหมื่น พวกจังไรแมนเนี่ยพวกเหี้ยเนี่ย
สุดยอดครับพี่หลวงพี่แครอท
อะไรครับหลวงพี่แครอทเลยครับผมไม่กินแครอท เป็นไร เออใครมึงเป็นอะไรเนี่ยใครแครอท
บวชทำเหี้ยไรบวชแล้วบุญไม่เข้าหัวมึงหรอก
อ้าวบุญไม่เข้ากูแล้วไงบุญมีแต่กำบังมึงรู้จักเปล่า เออประเทศชาตินะพี่น้องเอ้ย
ไอรองแคลนไอเต้าแครอทตะเหลือเตอะ
เออ คาบลูกปืนโชว์ทีครับ เอาง่ายๆลูกเนี้ย เช้าให้ข้าวเย็นให้น้ำ
ขอทีเอสหน่อยครับผมอยากอยู่แคลนพี่
นึกถึงหน้ากู อยากโดนตรงนี้ งงเธองงใช่ไหมล่ะพวกกูทำได้ยังไงงง
สกินเฮดเวฟเหลือง
มึงงงกันแล้วดิไอ้เหี้ยมึงเคยดูขุนพันเปล่าแค่นั้นแหละ มึงเคยดูขุนพันเปล่า กูจะเล่าอะไรให้ฟังเนี่ยไอ้เหี้ยพอกูบวชพอกูบวชเสร็จใช่ไหมกูขับมอไซค์อ่ะกูขับมอไซค์ของของป้ากูอ่ะ
ไอตะมึงบวชหน้าไฟให้อีแก่แหม่มมันตายหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ตายครับผมขับมอไซค์ใช่ไหมล่ะเว็บเว็บร้อยยี่สิบห้าร้อยร้อยยี่สิบห้าบังลมอ่ะ ขับขับไปปุ๊บแล้วผมใส่หมวกไปอ่ะแล้วแล้วลมมันตีขึ้นอ่ะ
ไอลี่โซเยอร์
ผู้ผู้หญิงบอกว่าว้ายหัวโล้นว้ายหัวโล้นหัวล้อกันแม่งกูโคตรอายแล้วหมวกกูต้องขับขับไปเอาอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย